โอเค วันนี้อยู่ในเกม Blade Ball กันนั่นเอง ซึ่งผมก็เล่นบ้างแหละนะ บางทีนะ <laughs> ก็ เล่นนิดหน่อยๆแล้วกัน นะ ส่วนส่วน Blox Fruits เอาไว้ทีหลัง ขอเล่นขอฝึกเล่นสักหน่อยเกม Blade Ball เนี่ย ถึงรู้วิธีการเล่นมาแล้วคร่าวๆก็ตามนะ โอเค มา กันเลย เมื่อกี้อะไรนะ เออ อืม อืม แตก น่าจะเป็น skill เอ่อ อันนี้หรือเปล่า เนี่ย เปิดมาก็ตุยฮะ ไม่เหลือ อืม ใช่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  นะ เราไม่มีการเติมอยู่แล้ว ไม่มีการเติมเลย และอันนี้ ของเติมก็มีนะของฟรีก็มีแต่ ไม่ซื้อ ไม่มีเงิน ไม่ซื้อหรอก มีเคสด้วยนี่หว่า สุ่มฟรีหนึ่งรอบ อีกกี่นาที เอ่อ อีกห้านาที โอเค คือตายเร็วไปอ่ะ เราอ่ะ ตายเร็วไป ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ตอนฝึกเลย โอ้ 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 เออ จบแล้ว อ้าวยัง จบละ อืม เออ อ่ะ เอา โอเค ซื้อได้นี่หว่า คือซื้อหมดอ่ะ ซื้อหมดเลย <laughs> อะไรซื้อได้ซื้อเลย เราไม่สน เพราะเราไม่ได้เล่นเกมนี้ ตลอดละ สวย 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 โอ้ ตายเร็วเกิน ได้ skill ใหม่ เอามาเล่นเลย แล้วก็ตาย สุดยอด <laughs> โอ้ โอ้ จบก่อน จบเลย ถ้ากดทีจะปก็แตกเหมือนกันดีกว่า อืม อืม ได้ของ ได้ตัวคูณนะ อืม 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 เซิร์ฟนี่เขาเก่งเกิน พวกเขาเก่งเกินไป เราไม่เราอ่อนเกินไป เราอ่อนเกินไปว่ะ เซิร์ฟนี้มันแข็งแกร่งเกิน อ่ามา กูสร้าง อืม สวย สร้างเพื่ออะไร ไม่รู้ อืม มองแบบ โห ถ้าลูกมันมาหา ตูนี่น่าจะแตกเลยนะ กดไม่ทันเนี่ย อืม เยี่ยม กดไป มีลูกมาโดนนี่จบแล้ว อืม อืม โอ้ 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 โอ้โห โอเค ตาย เซิร์ฟนี่มันเถื่อนจริง เถื่อนแบบเถื่อนเลย อ่ะ ได้รับ บอร์ด เอาไปสุ่ม ไม่รู้สุ่มอันไหน อันนี้เปล่า ไม่ อันไหนวะ อันไหนเนี่ย อ๋อ อันนี้เหรอ แต่ เริ่มแล้ว อ่ะ ลงมาได้ เออ โอเค โอเค ขอตัดไปในเซิร์ฟอื่นแล้วกัน ถ้าผมชนะ ผมน่าจะจบคลิปเลย ไอ้เหี้ย แต่มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า ก็ไม่รู้แหละ <laughs> เออ มันมีซิปล็อกนี่หว่า เอ๊ะ เอ๊ะ มันแปลกๆอยู่นะ เราไม่มีอะไรเลย แล้วกดอะไรไม่ได้ เอา เอาบั๊ก เอา ตูเจอบั๊กเออ โอ้มาแล้ว โห ปิงอู เยี่ยมเลย โอเค ต้องชนะให้ได้ ใช่ โอ้ สวย สวยสวย ถ้าชนะได้นะ มันก็มีวิธีแหละ ที่สามารถชนะได้อะ เดี๋ยวเจอกันที่เซิร์ฟต่อไปแล้วกันนะ โอเค มา มันจะยากอะไรอ่ะ <laughs> ก็แค่เอาคนนี้มาช่วยเหลือแค่นั้นแหละ ใช่ ใช่แหละ นะ โอเค ไป เรียบร้อย ชนะ โอเค จบคลิป